เอาขอดูภายในกับเบอร์ เจ็ดพันห้าร้อย หน่อยครับ ว่าขนาดเนี้ยที่พี่บอกว่าตกปลาบึกตกปลาทะเลไซส์ร้อยเนี่ย มันใหญ่ประมาณไหน หนูบอกเลยนะ ใหญ่ <laughs> ใหญ่ครับพี่ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือ แน่นอนสำหรับใครที่จะไปใส่คัน weight พี อี หกสิบขีดร้อยอ่า หรือว่า พี อี ห้าสิบขีดร้อยนะคะ นี่ ซีลกันน้ำเข้า โอ้โห ผ้าเบรกแบบ เอช ที ร้อยนะนี่ เฟืองหนาขนาดนี้ ยิกเสียงเป็นแบบนี้นะคะบอกเลยว่าจัดแบบจุกๆนะคะจัดแบบจุกๆ เบอร์ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยขายดีกับลูกค้าที่ลงบึงสำราญนะคะ บึงสำราญนะ ก็จัดราคาโปรเดิมนะคะ มีมาแค่สิบตัว สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กับเบอร์ เจ็ดพันห้าร้อย ขอดูเบอร์ หกพันห้าร้อย ด้วยได้ไหม เหมือนกันนะคะ นี่เบอร์ หกพันห้าร้อย ก็ไซส์ประมาณฝ่ามือเหมือนกัน ก็ใส่กับคัน พี อี สามขีดหกหรือ สี่ขีดแปด ตกปลาบึกบึงสำราญได้เหมือนกันนะคะ เจ้าตัวนี้ อ่า ลายโรเตอร์แบบนี่นี่ นี่ บีบไม่เข้า บีบไม่เข้า นี่มาดูเบอร์นี้กันดีกว่า เบอร์ ห้าพันห้าร้อย เพราะว่าเป็นเบอร์ที่ลูกค้าหลายคนสงสัยกันนะคะ ว่าตัวมันประมาณไหน อ่า เบอร์ ห้าพันห้าร้อย นี่ ใครที่แบบตามพวกรอกตระกูล อะไรนะ บาเน็ก อ่า บาเน็กนะคะถ้ายังทันนะ เบนโด อะไรอย่างเงี้ย มาเล่นตัวนี้นะคะ เบรกดีกว่าเยอะ เฟืองดีกว่าเยอะนะคะ เพิ่มงบหน่อย แต่จัดแล้วจบนะคะ ก็ขวัญใจ Penn แฟนคลับ Penn อ่ะ เขาก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ คุณภาพจัดเต็ม นี่ คุณภาพจัดเต็ม แค่ไหน โอ้โห บอกเลยนะ ไซส์ สามสิบ โลอ่ะ อัดไปเลย เจ้าตัวนี้นะคะ เบอร์ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ อยู่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ เบอร์ หกพันห้าร้อย อยู่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ เบอร์ ห้าพันห้าร้อย อยู่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แขนเป็นแบบเกลียวนะคะ สลับซ้ายขวาได้ จัดได้อีกแค่เบอร์ละสิบตัว เท่านั้นนะจ๊ะ รอกตระกูลทะเล แต่ดังที่บึงสำราญ เพราะว่าคนไทยเราเข้าบึงกันง่ายกว่านะ ไหน จัดว่าแจ่ม